ยังบ่พัฒนาปานใดเส้นไป วัดบันจิกกับสนามบิน
สนามบิน วัดบ้านจิกใช่ไหม
กับเส้นเนี่ยอยากได้เส้นนี้มันสะดวกนะ
เขาบอกว่าถนนมันเป็นร่องตะแกรงเหล็กและเป็นหลุมใช่ไหมฮะอันนี้
แมนครับแมนตัวนี้ละ
มันเป็นยังไงพ่อ
มันโอนมันแพ้รถเท่า
อันนั้นมัน100 ปีละมั้งบ่ได้เฮ็ดนั่นสงสัยถูกลืมแล้ว <laughs> ถ้าพัฒนาเส้นนั้นล่ะมันก็สิทางนั้นมันสิลัดไปสนามบินได้อย่างคล่องโตอยู่
เบิ่งจากผลงานที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างมาสมัยเดียวเพิ่นเฮ็ด แต่ก่อนๆก็ มีหลายคนเป็นแต่ว่ามันบ่เห็นกับที่ว่าเพิ่นเป็นนะ มันแตกต่างกันหลายอยู่
จริงๆก็อยากให้สนับสนุนเรื่องศิลปะมากกว่านี้ครับ
เชิญครับ เป็นยังไงครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการสนับสนุนมันมีไม่กี่ที่เองครับ ไม่วิไลทางโน้นไม่ก็ตรงนี้ครับที่เป็นการแสดงงานศิลปะมันค่อนข้างน้อยครับ
ก็หมายถึงว่า ค่ะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในเขตเทศบาลนครอุดรธานีที่อยากจะให้ว่าที่นายกเทศมนตรีนครอุดรพัฒนาเมืองนะคะโดยเฉพาะการปรับปรุงถนนหนทางเส้นวัดบ้านจิกที่จะมุ่งหน้าไปสนามบินอุดรธานีค่ะซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวไทย PBS พบว่าถนนเส้นนี้ค่อนข้างคับแคบเป็นหลุมเป็นบ่อพื้นผิวจราจรขรุขระที่ผ่านมาพบว่าเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องชะลอความเร็วหากผ่านจุดนี้ค่ะ มีเสียงสะท้อนจากผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างและก็คนขับ3ล้อเครื่องบอกว่าอยากให้ว่าที่นายกเทศมนตรีพัฒนาถนนเส้นนี้เพราะเหมือนเป็นถนนที่ถูกลืมซ่อมแล้วก็แล้วป่าก็แล้วแต่ก็แก้ไม่หายค่ะ นอกจากนี้ยังมีเสียงสะท้อนจากชาวอุดรที่อยากจะให้แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลโดยเฉพาะในช่วงฝนตกหนักอย่างถนนหน้าพิพิธภัณฑ์อุดรธานีหรือว่าถนนพรหมประกายถ้ามีฝนตกหนักจะมีน้ำท่วมขังค่ะกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนจึงอยากให้มีการวางท่อระบายน้ำเพิ่มขึ้นรวมทั้งการวางสายไฟลงใต้ดินด้วยค่ะ ยังมีเสียงสะท้อนจากเยาวชนนะคะว่าอยากจะให้เทศบาลได้เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้มีพื้นที่ในการแสดงศิลปะค่ะ
มันดูรกตาครับไม่น่าเดินด้วยครับ
ไม่น่าเดิน
ใช่ครับ
แล้วถ้าดูจากผู้สมัครเนี่ยเรารู้จักไหมดูจากนโยบายหรือว่าดูจากพรรคครับ
ดูจากนโยบายครับครับผม
แล้วได้ดูนโยบายไหมว่าโดนใจเราไหม
ก็ ยังไม่เท่าไหร่มันยังมีหลายข้อที่ต้องเปลี่ยนครับ
มันยังมีหลายข้อหลักๆก็จะเป็นเรื่องเสาไฟ
ครับผม ใช่ครับ
เรื่องของ ท่อระบายน้ำ
ใช่ครับมีพูดเรื่องอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญครับ
จริงๆก็อยากให้สนับสนุนเรื่องศิลปะมากกว่านี้ครับ
เป็นยังไงครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการสนับสนุนมันมีไม่กี่ที่เองครับ ไม่วิไลทางโน้นไม่ก็ตรงนี้ครับที่เป็นการแสดงงานศิลปะมันค่อนข้างน้อยครับ
ก็หมายถึงว่า สำหรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเป็นที่น่าจับตาค่ะเพราะว่ามีงบประมาณบริหารจัดการมากกว่าปีละ 1,600 ล้านบาทและก็มีการแข่งขันกันแบบกระพริบตาไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีผู้สมัครนายกอบจ.มากถึง 5 คนแต่ว่าที่น่าจับตาก็คือผู้สมัครหมายเลข1นายธนดรพุทธรักษ์อดีตนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีกลุ่มรักเมืองอุดรหมายเลข2นายกิติกรทีคัฒนานนท์กลุ่มนครหมากแข้งค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มพ่อค้าคหบดีแล้วก็มีสท.ในมือมากถึง16คนด้วยกันค่ะ หมายเลข3นะคะนายคณิสรขุริรังจากพรรคประชาชนซึ่งการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีครั้งที่แล้วได้คะแนนความไว้วางใจมากกว่า 20,000 คะแนนค่ะจากในเขตเทศบาล หมายเลข4นายเพิกภัยมั่งสวัสดิ์จากกลุ่มหมากแข้งรักประชาและก็หมายเลข5นายปัญญาแสวงโชคชัยจากกลุ่มอุดรก้าวหน้าค่ะ นักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทำไมเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครลงโดยตรงเพราะอาจจะเป็นการหยิบเล็กเจ็บเนื้อนะคะเนื่องจากการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีที่ผ่านมาเพื่อไทยไม่สามารถที่จะครองคะแนนความนิยมในเขตเมืองได้สนามเลือกตั้งครั้งนี้จึงน่าจับตาโดยเฉพาะผู้สมัครจากฝั่งพ่อค้าคหบดีแล้วก็จากด้อมส้มที่ยังมีคะแนนความนิยมค่ะ
เจ็บเนื้อ นะฮะเอาไว้ดู ท่าทีดีกว่าเพราะว่า เรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเรื่องของบ้านใหญ่ยังมีผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการเมืองยังคงอาศัยแนวทางแบบเดิม มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาเปิดหน้าขนาดนั้นแม้แต่ในของอุดรเองเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันก็มีความอึมครึมหรือความไม่ชัดเจนของการที่พรรคการเมืองจะไปสนับสนุนยกเว้นอยู่พรรคเดียวนะที่เปิดตัวออกมาเลยนะครับ
สำหรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 86,000 คนค่ะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานายธนดรพุทธรักษ์มีคะแนนมากกว่า 21,000 คะแนนจนคว้าชัยมาครองทิ้งห่างจากคู่แข่งที่มีคะแนนมาเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 12,000 คะแนนค่ะแต่ว่าครั้งนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างอดีตนายกเดิมกลุ่มพ่อค้าคหบดีและก็ผู้สมัครจากพรรคประชาชนที่มีสสเขตหนึ่งซึ่งสามารถเจาะพื้นที่เสื้อแดงได้สำเร็จแล้วก็ให้การสนับสนุนค่ะ